Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ก้าวไกลปัดเอาสูตร 500 ลั่นเข้าใจคลาดเคลื่อน ยันหาร 100 เท่านั้น แต่เสนอให้ใช้ทศนิยม 6 ตำแหน่งในการคำนวณจะลงตัวที่สุด เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 นายณัฐวุฒิ บัวประทุม รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคก้าวไกลที่แสดงจุดยืนว่าต้องการหาร 100 แต่กลับไปโหวตหาร 500 ทั้งพรรคว่าเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ทางพรรคก้าวไกลยืนยันชัดเจนว่าตั้งแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จจะต้องมีกฎหมายลูก สิ่งที่เรายื่นในกฎหมายลูกคือสูตรที่เห็นด้วยกับการหารด้วย 100 เนื่องจากเป็นเจตจำนงของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญมาตรา 91 ไม่สามารถตีความเป็นอย่างอื่นได้ ถึงจะมีข้อถกเถียงกันอยู่บ้างว่ายังมีรัฐธรรมนูญมาตราอื่นที่จะต้องคิดคำนึงถึงก็ตาม นายณัฐวุฒิกล่าวอีกว่านี่คือประเด็นแรกที่ยืนยันว่าเราเห็นด้วยในการหาร 100 แต่ตอนยื่นกฎหมายลูกของนายปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล สส.ก้าวไกล ได้เสนอว่าหากใช้ 100 หารปกติจะทำให้การคิดคำนวณอาจมีผลคลาดเคลื่อน จึงเสนอว่าให้ใช้วิธีคำนวณโดยใช้จุดทศนิยม 6 ตำแหน่ง ซึ่งจะทำให้คะแนนใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดและทางพรรคก้าวไกลก็สนับสนุน เพราะฉะนั้นจุดยืนของเราไม่ได้เปลี่ยน และยืนยันได้ว่าเรายังเห็นด้วยกับสูตรการหาร 100 แต่อาจมีรายละเอียดที่เห็นแตกต่างกันในเชิงการคำนวณเท่านั้น ความเข้าใจผิดเกิดจากการตั้งคำถามในการลงมติ โดยมีความพยายามที่จะใช้เรื่องการหาร 500 เข้ามาพิจารณา แต่มีกรรมาธิการสงวนความเห็นไว้ ทางวิปฝ่ายค้านก็มีการประชุมเรื่องนี้กันหลายครั้ง และทางพรรคก้าวไกลยังยืนยันว่าสูตรคำนวณสสของนายปกรณ์วุฒิน่าจะลงตัวที่สุด ทางพรรคเพื่อไทยยังมีความกังวลว่าจะทำให้คำถามจะต้องเห็นด้วยกับสูตรการหาร 500 หรือไม่ จึงมีมติคร่าวๆ จะขอให้ประธานสภาแยกคำถามว่าเห็นด้วยกับการหารด้วย 100 หรือเห็นด้วยกับการหารด้วย 500 แต่ทางประธานสภาเห็นว่าไม่สามารถถามคำถามแบบนี้ได้ จึงได้เริ่มจากคำถามว่าเห็นควรให้มีการแก้ไขหรือไม่เห็นควรให้มีการแก้ไข เมื่อใช้คำถามแบบนี้ทางพรรคก้าวไกลจึงต้องลงมติว่าเห็นควรให้มีการแก้ไขสูตรหาร 100 โดยใช้จุดทศนิยม 6 ตำแหน่ง ปรากฏว่าหลายคนไม่เข้าใจ กลายเป็นข่าวว่าเราเห็นด้วยกับการหาร 500 แต่อันที่จริงไม่ใช่ เป็นการเห็นด้วยให้ควรมีการแก้ไขตามสูตรที่เราเสนอ ส่วนคำถามที่2ก็เหลือแต่เพียงว่าเห็นควรในสูตร 500 ของนายแพทย์ระวีมาศฉมาดล สส.บัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ หรือเห็นควรในสูตรหาร 100 ของนายปกรณ์วุฒิ ซึ่งพรรคฝ่ายค้านส่วนใหญ่ก็สนับสนุนสูตรหาร 100 ของนายปกรณ์วุฒิเป็นหลัก นายณัฐวุฒิกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ